สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กล้วยด้วยนะจ๊ะ นานมากไม่ได้ทักทายกันนานมาก นานมาก นานมาก สวัสดีจ้า ทักทายกันนะคะที่รักจ๋า นานป้าไม่ได้ทักทายกันนานมาก เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ทักทายกันนะคะ กล้วยแขกนะคะ กล้วยควย VIP นะคะ เข้าไปเลยนะ กลุ่มลับของกล้วยเองนะจ๊ะ ยกแรงไม่ได้เดี๋ยวเตียงค่ะ มาทำอะไรเหรอครับนี่ มาไลฟ์สดค่ะ มาทักทายคิดถึง ไม่ได้ไลฟ์นานไงคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างนี้ เออ ขอบคุณค่ะ น่ารักน่ารักด้วยนะ <laughs> นี่ถุงเท้า ถุงเท้ามันไม่ยอมอยู่เท้า ถุงเท้าไม่ยอมอยู่เท้า อ้าวรู้ได้ไงว่าตัวจริงสวยกว่ารูปถ่าย ไปเจอที่ไหนตัวจริงอะฮะ ไปเจอที่ไหน ไหนพูดมาสิ ไปเจอที่ไหนตัวจริงไปเจอที่ไหน ถ้าเจอแล้วทักได้นะ ทักได้นะคะ ใช่คิดถึงคิดถึง ชอบเวลาใส่กางเกงฟิตฟิต เอาอันนี้ก็ฟิตแล้วนะ มีค่ะในกระเป๋าล้วงเลยค่ะล้วงให้น้องหน่อย สวยครับ สวย รัก รัก
โลกอะไร
ดีจ้ะเมียของเขาเมียทุกคนค่ะเมียทุกคนได้ทุกคนนะคะ <laughs> ทักได้
มันกล้วยไลฟ์สดเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เป็นไร
<laughs>
8668
ทักได้ทักได้เจอแล้วทักได้นะคะแต่อย่าเฟี้ยงอะไรใส่นะ
ไอ้ต้าเดี๋ยวมึงก็ไปกับกู
866817
จ๋า
มึงจะไปนู่นกี่โมง
866
ค่อยไปดึกๆโด
81710
ใช่ค่ะเพิ่งออกกำลังกายเสร็จวันนี้ก็ไปมาเจอที่ฟิตเนสใช่ปะ
ดึกๆไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะ ดึกๆไม่ได้ แล้วมึงจะไปเลยเหรอ
เจอที่ฟิตเนสใช่ปะ
มึงไม่แต่เดิน เจนจ้ำจนถึงคำเลยมึงบ้าไหม เออมันไม่ข้ามหรอกไปดีกว่าจะไปถึงมันก็
เออ
กลัวทักแล้วเงิบเงิบคืออะไรอ่ะเจอที่ไหนไหนพูดมาซิเจอที่ไหน
แค่หัวค่ำ หัวค่ำนี้มันไม่ได้ดึก
ใช่เป็นแผลเป็นที่เป็นแผลเป็นที่ไปผ่าฝีมาไงนี่ไง
มึงไม่แต่เดินถึง
เป็นแผลเป็นเลย
เดี๋ยว
มานี้วะ
อืม
อ๋อนี่เหรอจะเป็นยังไงวะ
ข้างนอกข้างนอก
นี่ก็แผลเป็น
อ๋อข้อมูลผมจะได้หาที่อยู่ ผมจะได้หาที่อยู่วาง
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เข้าไปกลุ่มรับกล้วยแขกนะคะ กล้วย VIP นะคะ กล้วย VIP แอดกล้วย
พี่คม
VIP นะจ๊ะ
พี่คม อัดคลิปดีดิสวัสดีพี่ๆกลุ่มลับทุกคน เดี๋ยวส่งลงไปในกลุ่มคลิปลับ
เรื่องจังวะ
พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้ ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้เจอในกลุ่มนะคะ พรุ่งนี้กล้วยเข้าไปกลุ่มแล้ว ใช่ พรุ่งนี้เจอกันในกลุ่ม
เห็นเธอกับเขา
ไปเจอกันนะ ในกลุ่มนะ แอดควย VIP นะคะ ตาม ID เลยนะคะ นานมากไม่ได้ นานมากที่แบบว่าไม่ได้ไลฟ์สดหน้าเฟซ
เปล่าเบียร์อยู่ไหนวะ
อยู่ นี่มาอยู่สตู
คิดไปไหนแล้ว
ต่อไปชื่อต่อไป
ขายที่ไหนไม่ขาย
ในหน้ามือค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายไม่ขาย
พี่ขาได้อีกที่หนึ่งเหรอคะ
ชุดเมื่อกี้อยู่ไหน
ถูกดูด ไม่ใช่ถูกดูด ถูกแผ
เรียบร้อยแล้วรอสูงมากเลย
ล ผ่าฝีมาแล้วมันเป็นฝีแล้วมันก็เลยเป็นแผลเป็นตรงนี้ โห
หรือจะเอาอะไร
เอาชุดอะไรเหรอ หนูไม่มีชุดละ
เราผ้าปิดเฉยๆไอ้เสื้อ
กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเจอกันแบบ
ผ้าขนหนู อะไรพวกนี้
นานมากไม่ได้เจอ
สีม่วง
แดงก็ได้ ชุดนี้เหรอ
คืนนี้ทำกันบ้าน ทำทุกวันเลยนะคะการบ้าน
ชุดนี้เหรอ
การบ้านทำทุกวันเลย
ชุดไหน
เดี๋ยวกัน
<laughs>
เสื้อเป็นเสื้อคลุมอะไร
การบ้านทำทุกวันเลย
เสื้อคลุมชุดนอนอะ
อุ้ยหนาว อากาศเย็นมาก
มันก็
อากาศเย็นมากเพราะว่าอยู่ในห้องเย็นเย็นมาก
ตัวไหน ไม่ออก
จะแข็งแล้วเนี่ย
ตัวที่ใส่น้องคุณใส่
กดดัน
เป็นเสื้อผ้า
นมอย่ามา
ไปถอดในกลุ่มไปถอดในกลุ่มตรงนี้ไม่ถอดนะคะไปถอดในกลุ่มนะคะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมเอาตอนเอาลงจากรถตกไปในน้ำ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครยังไม่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มรับกล้วยแขกด้วยนะคะ
เอา ตัวนี้
@kuyvip นะจ๊ะ
ตัวไหนตัวไหนสีอะไร
กล้วย VIP นะคะกล้วย VIP
สีอะไรวะ
ถ่ายที่อ่างเหรอ สีฟ้า
เออ
ชาเขียวเขาล่ะ
ฟ้า ฟ้าดิ
ฮะเอาชาเขียวไปไว้ไหน
อยู่นี่
อุ้ยหนาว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 
จีไหมล่ะ จีแล้วเอามือปิดนม
เอาเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ไม่เดี๋ยวก็ถอดข้างบนออกเลย ไฟส้มนี้ไม่ต้องเปิดจะเห็น
หลายๆยก หลายๆยก
ส้ม
กระจกแบบมัวมากเลยอะ
อะไร
กระจกอะ
พี่แต่ทำโทรศัพท์พี่
มัวมากเลย
เขาไม่ได้เช็คไงมันใช้ถ่าย ไม่อยาก ชาร์จโทรศัพท์ที่ถ่าย
I love you too.
ประกาศขอความช่วยเหลือหน่อยดิตากล้องอยากได้สายชาร์จ
เขาบอกว่าตากล้องอยากได้สายชาร์จ Android Samsung
Oppo
Oppo ใครอยู่แถวนี้เอามาให้หน่อยตากล้องจะตายอยู่แล้วตากล้องไม่มีที่ชาร์จแบต
เก้งหลวง
ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เออแล้วไอ้แตงพากระเป๋าลาก
ไปเจอกันในกลุ่มนะคะ
เรียกแม่ พายนั่นแหละ แล้วมันเอากระเป๋าลากกระเป๋าลากไปทั้งนั้นเลยวะ ที่นี่แหละ
มานี่มานี่ ชอบชอบชอบ
เออแต่คู่เคซีอะไร
เออไปเที่ยวกับคน
ลองก่อน
มันจะทำให้หัวนมมึงตั้งเหรอ
อืม
หัวนมตั้งก็มา
นอนนอนนอน
หรือทำยังไงมันดูน่ารักเวลเวล
ยากพี่บอก
แต่งหน้าใหม่
ยากเลยเหรอ
ยาก
ทำไมล่ะคะ
ใช้ตรงนี้ปะ
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ไม่ค่ะไม่
แม่
นอนเลยนอนเลย
ประมาณนี้เหรอ
เออใช่
ก็อ้าเลย เอา หยอกหยอก
ท้อแท้
เอายังไงยังไง
ดูท้อแท้
เออ เดี๋ยวขอจับเสร็จก่อน
เฮีย
ส้มตำแถวนี้ที่ไหนอร่อย
ต้องไปรามเลย
ไปปะ
ไปสิไป มีอยู่ร้านนึง
เดินไปเดินมาตีนดำหมดเลยอะ
จะต้องไปหาสายชาร์จก่อนปะไปซื้อเอา
เนี่ยเดี๋ยวเอารถพี่ออส
อ๋อ เอาเมื่อกี้ทำไมไม่เอามา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าพี่ออสมี
มีของเพื่อนพี่ลืมไว้ น่าจะยังใช้ได้นะของเพื่อนพี่ลืมไว้
รู้ว่ากลุ่มโคตรเด็ดขอบอก จริงเหรอ ไปเลยนะ นี่ขายของช่วยใช่ไหม <laughs> เอาพี่ออสไม่ถ่ายเหรอ
นี่จำอย่างเดียว
<laughs> จำอย่างเดียว <laughs> ตั้งแต่เฮมาเนี่ยยังไม่เห็นถือกล้องเลยเนี่ย
ถ่ายไปไม่ถึง20 รูปเลย
นี่ มา
ไม่ต้องถ่ายหรอกถ่ายก็ไม่ทำ จำเอาก็พอแล้ว
ใช่ จำเดี๋ยวก็ลืมมีคนใหม่ก็ลืม
เออ มีคนใหม่แล้วก็ลืม
นั่งไง ยืดเท้าลง
ฮะ
เท้าหัวเข่าชนปลายเท้า
ไม่กล้าเปิดเพลงอ่ะ
ยืดออกจาก
กลัวแบบว่าลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวมันบินเพราะลิขสิทธิ์
เอออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ยืดออกมา
เห็นหมีไหม
เออหัวเข่าชนกัน
ท่านั่ง <laughs> เขาบอกว่าท่านั่งขายของ ท่านั่งขายของ
เงยหน้าขึ้น
ว่ามันไม่อยู่อ่ะ
เงยหน้ามา
ไว้ที่เดิม ดีที่สุด
ต้องเปิด
ไอ้น่ารัก
วันนี้มันน่ารักให้หนูเขาน่ารักน่ารักนะมันจะได้แบวแบว
ยากอะ
ดูดิแผลเป็นตรงเนี้ย สิว
นี่
กล้องชัดปะ
เออนี่ไง พี่หนูทำแบวแบวก็ได้นี่
เออ เออ
นี่ไงแบวแล้วโอ้ยเหี้ยพังเลย
เนี่ยตอนนี้แบ๊วแม่งไม่แบ๊วเลย
อุ้ยโทษทีโทษทีค่ะ
ไม่เลย
แบวแบวแบบเมื่อกี้เห็นไหมแบวนะหน้าแบวอ่ะหน้าแบบดูเหมือน แบบ
หนาว
ดูตามชี้ตูดลงมา ชี้คอชี้ตรง เอ๊ะ
เปิดแชร์ให้หน่อยเร็ว แชร์กันสองคนเนี่ยเหรอ เจอกันนะคะในกลุ่มนะ แอด
ยืดตัวหน่อยดิ
แอดแอด แอด แอด
อืม ดีมาก ทุกคน
กลัว
เดี๋ยวหน้ามา
น้องบิน สักครู่นะหนึ่ง
ปวดหัว
สอง
อีก
ปากนี่แบบว่าเขียวหมดแล้ว
เออไม่กลัวเออหน้ามอง
คือแบบว่าเห็นชัดมากอะ
เออยิ้มแบบเนี้ยยิ้มแบบเนี้ย ยิ้มมองกล้องด้วย
<laughs> ยิ้มมองกล้องไอ้สัตว์ <laughs> คืออะไรอะพี่พ่อ
อะไรนะ
ไม่น้องยิ้มแล้วมองหันหน้าไปทางอื่นไง
ตัดเลยเหรอ
ไอ้สัตว์มึงหันหน้ามาทางนี้
อย่างนั้นเลย
บ้าจริง
ดีใจดี
เอาไหม
นี่มองพี่
เชียร์เชียร์คนหัวเลยกูหนึ่งสอง
ลง ใส่ไอ้ยาฆ่าหัว
ขอบคุณมากอย่ามีโอกาสได้เจอตัวจริงสักครั้งครับ
ย้อนกลับไปอีกเหรอ
อย่ามาตอแหล
หนึ่งสอง
เดี๋ยวจะโดน
เจ็บแล้วเนี่ย
ไปสิตามไปที่ยิมดิ เดี๋ยวก็ไปเจอตัวจริงที่ยิมได้
เจ็บแล้วเนี่ย
เออแล้วไม่ต้องรีบหรอก
ตัวจริงไม่สวยค่ะ ตัวจริงแรด
เอาแรงๆสิ ไป ยก อ่ะยก
อะไร
ดูดีจัง คือแบบว่ากล้องแบบสดมากอะ <laughs> iPhone แบบว่าสดมากอะไม่มีองค์ไม่มีแอปเลยเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ยน้ำตาจะไหล เห็นสิวทุกเม็ดจ้า
เออ เออ
ปิดได้ปะ
ฮะ
ปิดไอดีได้อย่าเปิดเลย
ทำไม
ปิดเถอะ
เดี๋ยวดีครับได้
ปิดเถอะ
ทำไม
เออปิดเถอะ
ฮะ
ท่านี้ตันเปล่า
ไม่
ใช่
ปลายเท้ายื่น
เดี๋ยวบิ้มถ่ายแบบเสร็จค่อยให้มันโทรไปก็ได้แม่
ยื่น
ใกล้ละ ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องดูจบแบบก่อนนะ
โคตรหนาวเลย
เออเพิ่งรู้เหรอ
เออเออ
<laughs> กล้วยรู้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เข้ามาแล้วนะ
โอ้อย่าเที่ยงเลยพี่
พี่ยังบอกว่ากล้วยขาดความอบอุ่นเลยเนี่ยกล้วยแบบซุกในผ้าห่มแบบ
อะไรนะ
โอ้ยหนาวเว้ย
เอานี้ ยืดเท้า หัวลง ลากมา
โอ้
คิดถึงคิดถึงเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
ไม่เคย ขึ้นไม่เป็นเลยอ่ะ จะไปขอตำราจากพี่อิงว่าทำยังไงให้หยีลงนะ
ไลฟ์สัก20 นาทีเดี๋ยวก็ไปละ
เนียนกริบเดี๋ยวพี่ดูจะให้ เนี่ย
เอาให้
มันตลก เดี๋ยวพี่จะดูรูปที่ไลน์พี่ดูนะ ย้อนเปิดเฟซผมหน่อย
เดี๋ยวหนูก็ลงไม่ได้อีกอ่ะ
ลงได้
หนูเห็นแล้วเฟซพี่นี่เอาตรงนี้ด้วยเลยพี่ ขึ้นได้จริงไหมเนี่ยหักเลยจริง
เฮ้ยระวัง
เออ มึงอ่ะไม่เบานะเว้ย
กูคนอื่นกูขึ้นได้นะ
เป็นไรหรอก
ไม่เบานะจ๊ะ ตี กูก็ขึ้นได้เว้ย ระวังลื่น เห็นไหม ต้องขึ้นดีๆเดี๋ยวร่วง
เปิดไฟตรงนั้นนะกระจกอะ เดี๋ยวถ่ายตรงนั้น
ได้แล้ว
อ้าวเหลืองเลย
โอ้ยไม่เอาดูฟันหนูโลกเหมือนม้าเลย
อะไรนะ
ไม่เอาพี่ดูเนี่ย
เอาเหรอ
อะไรนะทำไมนะ
แก
ฟันหมูร้อนเหรอ
ฟันเหมือนม้าพี่เหมือน
อะไรวะไม่เข้าใจ
ม้าพยศอ่ะ
ยืนนี่ยืน
เนี่ยแต่ดีๆที่พี่อยากรู้ว่าชุดประมาณไหน
ฮะ
เออใช้ได้นี่หว่า
ฮะ
พี่อยากรู้ว่าล้อประมาณไหน
อะไรเหรอ
ชุด
มันแค่เนี้ย
ยืนตรงนี้ ยืนหัวแตก
โอ้ย
พยายามพยายาม
สวยงาม
หยิบมาหยิบ มา ชอบดอกไม้รูปหนัง
ป้ามึง
อืม
อะไร
ได้
อะไร
อุ้ย
อะไรเดียว
หน้า
เรียกกูทำไม ไม่
หันหน้ามาหันหน้า
ทำไมเดี๋ยวคง
สวัสดีค่ะ สวัสดี คนดูน้อยจัง ก็ไม่ เราอยู่กันแบบครอบครัว ไม่ได้ทำอะไรไง
ขยับไปทางซ้ายดูนะ ปิดท่าเดิมเลย
ไม่ติดพี่เหรอ
ไม่ติด ปิดก้มลงไปก้มลงไป นะ เอาใหม่ดิ
ทำจริงเหรอ
เออ บิดตูดไปข้างหนึ่ง
ไปแล้วนะ
ฮะ
บิดตูดไปข้าง
ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะวันใหม่เนาะ
เออ
นี่เหรอ
บิดด้านนี้บิดเออ
อย่าลืมนะคะแอดไปด้วยนะคะ
เออ
แอดกล้วย VIP นะคะ กล้วย VIP เจอกันใน
นี่เหรอ
เออเออ
กลุ่มลับนะจ๊ะ
เห็นไหม